สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นะครับผมได้เล่นเป็นตัวของ ลอริออน นะครับมาในตำแหน่งเลนกลางครับเปิดเกมมาก็ดักพุ่มครับผมโซนกับโอมาโห ยูเอกค่อนข้างเจ็บเลยแต่ลมหายไปไหนไม่รู้นะ โอเคเคลียร์คลิปไปก่อนครับเคลียร์คลิปแล้วก็ไปเติมเลนบนบ้างก็ได้มั้งอ๋อลมเขาโผล่บนแล้วเราเองก็เดี๋ยวเดินไปเติมเลนบนบ้างนะครับ รอโซนเราเดินเร็วกว่า ยู เอ นะครับเพราะว่าผมเคลียร์กลางได้ก่อนก็เล่นเลยนะครับแต่ว่าเหมือนนาคอสเขาอยู่นะเมื่อกี้เราก็ขู่ๆไปก่อนก็ได้ ทำ damage โซนไปเรื่อยๆบอลเราแรงอยู่นะ โอเค ยู เอ มาแล้วผมจะเล็งไปที่ ยู เอ นะครับ โอเค เขาเจ็บแล้วนะครับตัวตีมี่อ่ะมันจริงๆเราไม่ต้องโฟกัสก็ได้นะเราสามารถไปล้วงตัวหลังก็ได้ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ ตีมี่ตายไปนะเพื่อนเราค่อนข้างเล่นเป็นเลยเก็บงานไปได้ ผมก็คัดทั้ง ยู เอ ทั้งทอนไปได้เลยเข้าเว็บเสร็จแล้วเราก็ทำการโซนพุ่มนะครับเดี๋ยวต้องวิ่งเข้าไปยึดพุ่มหน่อย โอเคไล่ตอด ยู เอ เหมือนเขาอยากตอดนะ โอเคคลิปยังไม่มาเราขึ้นไปยึดพุ่มข้างบนได้นะทุกคน แต่เหมือนจะไม่ทันละโอมาไม่ขึ้นไป เพิ่งขึ้นตอนนี้เหมือนทอนเขาจะเห็นนะผมก็ต้องฉีกออกมาก่อน บอลท่าหนึ่งเราดาวอยู่แต่โอมาเขาเข้าแล้วอ่ะโอ้ สวยแล้วแบบนี้ แต่ก็เล็งไปที่ทอนเหมือนเดิมนะโอ้โหเราแรงมากผมแรงจัด การช็อตของผมเนี่ยแต่ตามไม่ได้ปะ <laughs> ลอริออนถึงมันจะมี mobility จากท่าสองแต่ว่าก็รู้สึกว่าช้าอยู่ดีนะ มันไม่ได้เร็วขนาดแบบพุ่งชิบชับชับได้อะ โอเคเก็บบอลมาก่อนเรามี ulti แล้วนะอาจจะต้องทำท่าแบบ ซ่อนบอลก่อนแบบท่าเซียนของลอริออนอะเออเนี่ยซ่อนบอลไปก่อน เดี๋ยวยกตัวไหนแหลมมาเดี๋ยวผมยกให้ เดี๋ยวมันจะได้ ยู เอ อยู่นะ โอ้มาเขาไม่ได้เข้าแต่ว่าผมก็ อยากโป๊กอ่ะเออขอโป๊กหน่อยแล้วกัน แต่ผมเจ็บเองนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรีรีเลือดกับพวกคงพวกคลิปได้นะรีเลือดค่อนข้างโหดเลย ลอริออนเนี่ยช่วงต้นเกมอ่ะดูดิแป๊บเดียวเต็มมาเก็บเลือดเลนกลางแล้วก็เคลียร์คลิปกลางไปแป๊บเดียวเลือดเต็ม ด้านบนเหมือนจะบวกกันนะผมมาเติมช้า แต่ว่าก็ต้องเข้าแล้วแหละนาคอสก็เสีย skill ค่อนข้างเยอะแล้ว โอเคน่าจะตายไป เรียบร้อยได้ shutdown นาคอสมาค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ตอนนี้ผมก็น่าจะเงินนำสุดในทีมละ สกอร์ก็ เออเสียเปรียบนิดหน่อยนะสามต่อหก โอเคแต่มูลาชนะเลนเฉยเลย มูลาชนะโอเมนอะผมงง โอเมนน่าจะเล่นไม่เป็นมั้ง โอเค โอ้ยูเอลงไปเติมล่างนะผมไม่ได้ไปเติมขอเคลียร์นกก่อนนะ แล้วผมจะเดินขึ้นบนเลยเพราะว่าป่าเราก็เล่นล่างละ โอเคมูลาดได้คิวอีกสวย เดี๋ยวเดินขึ้นไปเติมบนแล้วก็โซน เอ่อบอลสูตรโอ้โหไม่ทันว่ะ แต่ไม่เป็นไรได้ตีมี่อยู่เพื่อนเราคิวได้อยู่ ผมมาช้าไปนิดนึง ก็เดินกลับไปรับกลาง เดินบ่อยๆนะเมียดก็ ต้องรวยเหมือนกันอ่ะเออ ผมไม่กลัวนะเพราะว่าผมตัวผมรีเลือดแล้วมีโอด้วย ตอนนี้เล่นสุดได้หนึ่งจังหวะเลย โอเคนาคอสก่อนเหมือนเขาจะไปเอาแดงนะเพราะว่าคลิปตัวเล็กเพิ่งตายไป ซ่อนบอลเหมือนเดิมนะ รอจังหวะยกไม่โดน มันเหมือนจะทำได้จังหวะทีเผลออะซ่อนไอซ่อนบอลเนี่ย เหมือนทีมตรงข้ามพอทีมตรงข้ามมองเห็นเขาก็จะระวังตัวละ แต่เคลียร์คลิปง่ายมากเลยดูดิลอริออนเนี่ย เออยูเอะอยู่ในพุ่มนะโหเพื่อนเราเข้าแล้วอ่ะ โอเคผมเข้าละ ต้องเข้าเฮ้ยวันเดอร์เข้าสวยโอ้วันเดอร์ไม่มี ulti หรอวันนี้แหละวันเดอร์ถ้าวันเดอร์ ulti เมื่อกี้น่าจะสวยมากเลย แต่ก็ได้อยู่ โอเค <laughs> ผมยกไม่โดนอีกแล้วอ่ะแม่ง แต่ไม่เป็นไรเราก็ทำ damage ได้เยอะอยู่ได้ assist เพิ่มขึ้นมา ไปรับเลนกลางต่อ ทีมเขาเหมือนจะพยายามเล่นต่อนะแต่ว่าทีมเราก็เลือกที่จะถอยเพราะว่าเลือด low กันหมดแล้ว แต่ผมสามารถรีเลือดกับ creep ได้ยังไงล่ะนี่ดูดิ ดูดเลือดสี่ร้อย สองร้อยโหแป๊บเดียวเต็ม อืมอืมสวยนกได้รัวๆเลยนะนก เอ้ยจริงๆมันคือเต่าใช่ไหม ตรงเลนกลางมันคือนกหรือเต่าวะจำไม่ได้ บนโดนอีกแล้วครับน่าจะเสียป้อมปะรอบนี้เลือดเหลือน้อยมากโอเคผมกดบอลไปเลยโดนตีมี่นะได้อยู่เสียเกิดไป ทอนก็โดนโอมาไล่นะ จริงๆถ้ามีท่าสองผมอยากเข้ามากเลยอะเมื่อกี้ ถ้าท่าสองผมคูลดาวทันผมเข้านะรอบนี้ก็น่าจะได้ป้อมบนไปแบบฟรีๆนะเพราะว่าเขาน่าจะกันไม่ไหวละ ก็ได้ป้อมแล้วเราเพื่อความได้เปรียบเราก็มาตัดขาเล็กน้อยนะ โอเค สองหลุมก็ได้หลุมเล็กก็ดีนะ ไม่จำเป็นต้องบัฟอย่างเดียวก็ได้อะขอเป็นตัวเล็กก็ได้ โอเคโป๊กยูเอไป ท่องเอาไว้ว่าตัวเราดูดเลือดแรงมาก แถมยูเอเขาไม่ค่อยออกตัดเลือดอะคนส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมซ่อนบอลก่อน ยกช้าไปวะยูเอมันเดิน ถ้าผมปาบอลไปดักหน้าก็ได้เอ้ยทอนมาซวยผมซวยแบบนี้ซวย ทอนแม่งสไลด์มายิงผมเลยว่ะ โคตรเอาทีมเขาอยู่สามนะแต่ทีมผมไม่มีมาช่วยกันเลยว่ะแต่ผมคนเดียวก็น่าจะกันไหวปะ เออไม่แต่ไม่มีอันติ เดี๋ยวกดสองเข้าไปเลยแล้วกันโหผมแรงแรงจัดแล้วดูดเลือดแรงมากเขาเสียชุบนะเทลมาช่วยผมเติม โอเคได้ทอนมาตีมี่ก็ไม่รอดแต่ยูเอะน่าจะรอดไปสวย ทีมเราก็มาเติมสวยอยู่นะเนี่ย โอเค โอ้ยูเอตัวนี้ห้าวจัด มานาก็จะหมดแล้วไม่ยอมกลับบ้านเนาะ แต่เขาก็ต้องเคลียร์คลิปแหละ <laughs> บีบให้เขาเคลียร์คลิปอะ ซ่อนบอลไปก่อนนะ บัฟ ยังไงไปยกนาคอสโอ้โหเสียดาย โอเคผมเล็งทอน ตีผมไม่เข้าเลยนะ สวยนาคอสโอ้โอ้ผมรับเยอะจัดอะ โอเคเอ่อขึ้นเป็นโอฟก่อนเนี่ยแต่ว่าแข่งผมยังไม่ได้ใช้เลยออกเป็นเจาะเกาะเวทก่อนมาแล้วกัน ซอริงออร่าใช่ไหม เดินต่อบนมันน่าชิวๆแล้วมั้ง วันเดอร์ไปเติมมูลาดรัวๆเลยเฮ้ยนาคอสเล่น ได้ไหมน่าจะไหวอยู่ ถ้าอยู่เขาปาไม่โดนผมแบบเต็มๆก็ผมไม่น่าจะตายมั้ง โอเคไล่ไปเลยกดแข็งไป เสียแข็งแต่ได้ป้อมก็ถือว่าคุ้มอยู่มั้ง แต่จริงๆไม่ต้องเสียก็ได้มั้ง <laughs> ปาแค่อันติเข้าไปโซนก็น่าจะแบบได้ป้อมง่ายๆแล้ว แต่ยังไงก็ต้องออกแข็งอยู่ดีผมขึ้นเป็นแข็งเลยแล้วกัน เดี๋ยวซอลลิงออร่าค่อยว่ากันอีกทีนึง เดินไปเคลียร์คลิปล่างแล้วค่อยไปเติมเพื่อนนะ เพื่อนน่าจะไม่ได้ทำคลิปกัน แต่เพื่อนเราเล่นบนอยู่อ่ะ ใจจริงก็อยากขึ้นไปเติมนะแต่ว่า ไม่เหมือนไม่ได้อะไรปะแบบทีมเขาก็เคลียร์คลิปได้อะไรเงี้ยใช่เราควรแบบเอาเก็บป้อมล่างง่ายๆอย่างเงี้ยหรือว่าเอา dark น่าจะชิลกว่ามั้งโอ้มูลาตายว่ะ ก็เหมือนที่คาดไว้แหละมันฝืนขึ้นก็ยากอยู่อะ ที่เขาตัวเคลียร์คลิปก็มี ยู เอ มีเอ่อตีมี่อยู่นะ ทอนก็เคลียร์ได้อยู่อะ ผมวางโซนไว้ก่อนบอล เฮ้ยน่าจะได้นะเนี่ยโอ้เลเวลสิบสองด้วยพอดียกไปแบบนี้ตีมี่โดนเต็มเต็มกะจะใส่ทอนแหละแต่ทอนสไลด์ออกแล้วเมื่อกี้ แล้วผมเข้าไปต่อไงจังหวะนี้ต้องได้ได้ตีมี่มาหนึ่งไล่ทอนไปแต่ว่าทอนเขาสไลด์ไปได้นะผมเสียฟิกไป เนี่ยลอริออนถ้าแบบมันบอลมันไปเร็วกว่านี้น่าจะดีกว่าโอ้โหแต่นาคอสพยายามมาตีผม <laughs> แต่เหมือนไม่เข้าเลย โอเคกลับไปรีเลือดที่บ้านก่อนก็ได้นะเอาชัวร์เพราะว่าคลิปมันไม่มีแล้วอะคลิปแถวนั้นคลิปป่าก็ไม่มีคลิปเลนก็เพื่อนก็เคลียร์ เราก็กลับมารีเลือดที่บ้านอะเดี๋ยว โดนดักเก็บง่ายเกิน ซอรี่งอร่าต่อเลยแบบนี้ เงินผมอยู่ที่สองนะโอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะยังไม่ได้ตายอ่ะถ้าตายก็น่าจะชัตดาวน์เขาก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่ อุ้ยยูเอปามาแล้วผมเข้าเลยไงครึ่งหลอดไปดี <laughs> โยนบอลทิ้งไว้นะโอเคยกโซนไปก็ได้นะแบบ ยังไงอันติเรา cooldown แค่สามสิบวิเว้ยแบบไม่ถึงสามสิบวิอะ วางแล้วก็กดโยนโยนไปก็ได้อะมันไม่ได้นานขนาดนั้น โอเคเหมือนทีมเราจะเอาล่างนะโอเคได้ล่างมาถ้าเล่นก็น่าจะไหวอยู่อะเมดเขาอยู่กลางตอนเนี้ย ทีมเขาก็จะมีแค่ตีมี่กับอ่าแครี่เขา แต่โอมาไปดูละ นี่โอมาเปิดเลยผมยกไม่ถึงด้วย เรียบร้อยโอ้โหเจ็บจัดอะ ต้องรอเขาฉีกออกมาเยอะกว่านี้อ่ะอุ้ยอุ้ยแล้วผมโดนปะเนี่ย โหเทลตันสวยแล้วผมเข้าไปได้ทอนมานะ น่าจะได้ยูเอป่ะโอ้โหผมกดแข็งเรียบร้อยมาโอเมนมาแบบนี้โดนจับ ทำอะไรไม่ได้ครับต้องยอมเส้นสังเวยชีวิตไปไม่ได้ ยู เอ ด้วยเสียดาย เทลถึงก็บอกบอกว่าเมดผมนึกว่าผมจะโดนด่าแล้วพิมพ์ว่าเมดเนี่ย จอสะอึ้งมากอืมเทลเขาบอกว่าผมจึ้งมากอ่ะ <laughs> ก็ธรรมดาผมว่าคนมันกล้าเล่นอ่ะเนาะ ตอนแรกกะจะด่าเขาคืนอ่ะ <laughs> ผมผมรู้สึกว่าผมก็ทำเยอะอยู่อ่ะถ้าเขาพิมพ์ด่าผมผมก็พิมพ์ด่าสวนนะแค่นั้นแหละ แต่เขาชม <laughs> สรุปก็ก็เลยไม่ได้พิมพ์ โอ้โหนาคอสตีล่างฟรีป่ะ แต่วันเดอร์เราก็ตีบนฟรีอยู่นะ สูงมากเลยแหลมมากเลยวันเดอร์เรา โอเค เสียป้อมล่างไปนะ แล้วก็วันเดอร์ก็ตายด้วยเลนบน โอ้แต่เราได้นาคอสมาว่ะสวยอยู่นะ เออผมก็เลยพิมพ์บอกหน่อยเผื่อเตือนสติวันเดอร์เล่นคนเดียวยังไงมันก็ไม่รอดนะ พิมพ์บอกหน่อยเก่งแค่ไหนถ้าเล่นคนเดียวก็แพ้อะเพราะว่าทีมเขาก็มีห้าคนน่ะ ถ้ามาเล่นด้วยกันก็น่าจะชิลกว่านี้อะเอา object อะไรง่ายๆ สังเกตว่าเกมนี้ object แทบไม่ได้เอาเลย มีแต่คนที่เอาก็มีพวกผมอะที่เอาป่าไม่ได้เอาอะ โอเคแล้วผมก็เลือกที่จะปล่อยบนนะเพราะว่าแบบวันเดอร์มัน เขาพยายามอยากได้เลนบนอะผมก็เออปล่อยบนให้มันได้ไปจบๆเขาจะได้มาเล่นเลนอื่นกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วผมยกไม่โดนอีกแล้วว่ะ ไอทีมี่เสียชุบนะนาคอสเข้ามาสวยอยู่นะ <laughs> แต่ไม่มี skill ออกโดนเทลยิงตายไปเลย โอเคเดี๋ยวผมปาหนึ่งไล่นะโอ้โหโอ้โห เทลยิงแรงมาก อืม เลยออนก็ง่ายแบบนี้แหละปา skill โซน ปาบอลไปอ่ะมันก็เจ็บแล้วอ่ะแล้วมูลาดเข้าไปซับ แต่ <laughs> โดนทอนยิงสวนมานัดเดียวตายเลย โอ้ ผมมีโอฟนะน่าจะยื้อไฟให้เพื่อนได้อยู่ ถ้าเข้าก่อนให้วันเดอร์ตามก็น่าจะไหว โอเค แล้วดาร์กเข้ามาอย่างนี้น่าจะได้ป้อมปะ ผมโยนบอลเข้าไปก็น่าจะได้นะโอ้ยแล้วเมนฟิกหลบสวยนะ ได้ฟิกเขานะ ผม cooldown แค่ยี่สิบวิเอง ulti flick cooldown ไม่ไม่รู้อ่ะร้อยยี่สิบวิปะ แล้ววันเดอร์ เกี่ยวไม่โดนแล้วเขากด ulti เลยผมก็ค้ำไปก่อนนะตีมี่ก็น่าจะไหวอยู่ แล้วผมล็อกที่ทอนเลยจังหวะนี้เข้าไปได้อยู่นะ ทำลงทำเลนโอ้โหผมยืนได้จัดเลยนะแต่โอเมนเลือกที่จะจับผมแบบนี้ผมมีแข่งแล้วกดยกไป เรียบร้อยครับผมไม่ตายรอดด้วย เกมนี้น่าจะจบละชิวจัด แต่เทลเราตายนะโอ้ยวันเดอร์กด ulti ไล่บี้ไปก่อนนะโอ้โหน่าจะยังไม่จบแล้วแหละผมเหลือสองตัวเองอะมูลาดก็เพิ่งมาด้วย อาจจะได้กลางอยู่โอ้โหมูลาดก็ไม่ได้เคลียร์คลิปกลางมา แย่ว่ะแบบเนี้ย ยากเลย ปาบอล เก็บซ่อนไว้ก่อนโอเคยกได้ตีมี่ปุ๊บตีมี่ตายไหม ตีมี่ไม่ตายนะแต่เสียชูปะ ผมพยายามเอาแล้วอ่ะ แต่เขาไม่มีตัดเลือดนะผมก็เลยกดพุ่งเข้าไป เพราะว่าผมอุ้ยมีตัดเลือดแล้ว เออเรียบร้อยแต่ผมก็ได้ยูเอมานะโอ้สวยอยู่ แลกกันไปคุ้มๆซ่อนบอลไว้ก่อนนะเหมือนจะมีไฟกันที่ตรงเลนกลาง โอเคมูลาดเข้าไปสับนาคอสเข้ามาล้วงแบบนี้ไม่โดนใครโดนผมยกไปสิครับโอ้โหไฟสวยมาก กดแข็งหลบ skill ไปก่อน สวยจัด ได้เลนกลางมานะ ถ้าเอา dark ก็ชนะง่ายๆนะ แต่ว่าถ้าจะฝืนก็เล่นได้อะทีมเรามีสี่ตัว โอ้โห แล้วทอนตายแบบนี้ เรียบร้อย เหลือตีมี่ตัวเดียวน่าจะจบแล้วล่ะทุกคน คันบ้านไม่ได้หรอก โอ้โห ผมมีสี่คนเลย ตีมี่เขาก็ไม่มี damage เคลียร์ creep หรอก <laughs> แล้วกดตดพลาดไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ใครชอบก็ฝากไลค์ด้วยนะครับ ใครอยากดูเกม ROV ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าอยากดูกับเกม ROV